ประชาสัมพันธ์ มีนักเรียนระดับคนหนึ่ง เก็บเงินได้บริเวณลานดนตรี หากใครทำเงินหล่นหายบริเวณดังกล่าว ให้มาติดต่อขอรับที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อีกครั้งนะคะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เก็บเงินจำนวนหนึ่งได้บริเวณลานดนตรี หากใครทำเงินหล่นหายบริเวณดังกล่าว ให้มาติดต่อขอรับได้ที่ห้องกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แจ้งนักเรียนที่แข่งขันคอร์สเวิร์ดเกม เข้ารอบชิงชนะเลิศ ม.ต้นและม.ปลาย ในคาบชุมนุม เวลาบ่ายโมง 20 นาทีเป็นต้นไป ให้มาพร้อมกันที่ห้องสมุดค่ะ อีกครั้งนะคะ แจ้งนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันคอร์สเวิร์ดเกม รอบชิงชนะเลิศ ม.ต้นและม.ปลาย ในคาบชุมนุม เวลาบ่ายโมง 20 นาทีเป็นต้นไป ให้มาพร้อมกันที่ห้องสมุดค่ะ ขอบคุณค่ะ